ฮัลโหลฮัลโหลครับ
โอเคนะครับ
ครับพร้อมฮะ
ไม่อยู่คนเดียวเลยเหรอ
เป็นไงคะ feedback ตันไปตันกลับมา
โอ้โห
โอ้โห
ตันไปตันสนุกมากครับแล้วก็ มันเหมือนเป็นความฝันของนักร้องทุกคนที่อยากเล่น Impact อะไรอย่างเงี้ยครับก็ ดีใจกับทุกคนที่มาดูด้วยเพราะว่า เราพยายามหาแขกรับเชิญที่คิดว่า ในช่วงที่ผ่านมามีผลงาน เป็นที่ประจักษ์ด้วยแล้วก็อยาก เอาจริงๆแล้วตันไฟตันมัน จะพูดว่าเป็นคอนเสิร์ตโอ๊ตป๊อปมันก็ไม่ถูกซะทีเดียวมันเป็นเหมือนคอนเสิร์ตที่เราสองคนพยายามจัดโชว์มาให้คนอื่นได้เห็นว่าเฮ้ยแต่ละคนมีศักยภาพไงแล้วก็สุดท้ายแล้วเราอยากจะมอบความสุขให้กับแฟนๆของศิลปินทุกคนรวมไปถึงแฟนๆที่อยากมาดูเราด้วยเลย
แต่ลุ้นหลาย ๆ อย่างเลยนะคะก่อนคอนทั้งพี่โอ๊ตป่วยทั้งบิวกินด้วย
คือเซอร์ไพรส์ทุกวันเซอร์ไพรส์จนต้องบอกทีมงานว่าเฮ้ยหยุดเซอร์ไพรส์พี่ได้แล้ว ไม่อยากเอาอะไรเซอร์ไพรส์แล้วเพราะแต่ละวันมันจะมีเรื่องให้เราแก้ปัญหาทุกวันแล้วก็ ซ้อมน้อยมากครับเพราะว่า เป็นโควิด ต้องหยุดซ้อมไป10วันแล้วพอกลับมาก็คืออีก2วันก็ต้องแสดงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
วันที่เพิ่ง2 ขีดนี่คือแป้วเลยไหมคะว่าอ้าวคอนเสิร์ตละคอนเสิร์ตอะไรเงี้ย
ไม่ค่อยแป้วเพราะว่าผมรู้สึกว่าถ้าติดต้องติดตอนนี้
ก็เลยไปติดเลย
ดีแล้ว ดีแล้วเพราะว่าไม่อย่างนั้นอ่ะ เรากังวลทุกวันว่าเราจะติดก่อนขึ้นคอนเสิร์ตหรือเปล่าซึ่งถ้าสมมุติว่าไทม์ไลน์มันไม่ได้จริงอ่ะผมจะกังวลกว่านี้แต่เนี้ยดูด้วยระยะเวลาแล้วอ่ะมันเหลือประมาณ 14-15 วันอ่ะเราก็ยังเบาใจว่าโอเค คือไม่รู้ว่าเราจะมีอาการลองโควิดหรือเปล่าแต่อย่างน้อยอ่ะเราไม่แบบไปแพร่ให้คนอื่นหรือว่า รักษาตัวให้ทันก่อนก็น่าจะดีอะไรเงี้ยก็เลยพอตอนติดก็รู้สึกโอเค กังวลอาการป่วยเหมือนกันแต่ก็โล่งใจว่าอย่างน้อยหายก่อนคอนเสิร์ตแน่นอน
มีแผนสำรองไหมคะตอนนั้นว่ามีแผนสำรองไหมว่าตอนนั้นถ้าเราติดช่วงนั้นเราจะทำยังไงช่วงคอนเสิร์ต
ศักยภาพของเรามัน
แผนสำรองคือซื้อตั๋วให้บ๊อบปองกูลบินออกนอกประเทศ แล้วก็ปล่อยให้แขกรับเชิญเล่นไป
พอ
แค่นั้นเองไม่ยากไม่ยากเลย มันจะไปแก้ไงมันทนมันแก้เลยไม่ได้แล้วมันซวยติดจริงๆ
เออ
ครับ
ศักยภาพของเรามันเทียบเท่ากับที่เราคิดไว้แต่ตอนแรกไหมอ่ะพี่โอ๊ต
เอาจริงๆแล้วพอติดนะครับ หายมาก็มีอาการนิดหน่อยแค่ มีเสียงแหบลงไปนิดหน่อยแล้วก็พวกโน้ตตัวยาวๆที่เราร้องได้อะมันจะสั้นลง เหลือ 50% อะไรเงี้ยแต่ยังประคองในการร้องได้แต่ว่ามันส่งผลนิดนึงก็อาจจะต้องรออีกสักเดือนนึงเดี๋ยวคงจะกลับมาเหมือนเดิมเลย
แสดงว่าวันคอนเสิร์ตก็คืออาจจะเหนื่อยกว่าปกติที่เรา
เหนื่อยกว่าครับต้องทานยาตลอดทานยาพวกขับเสมหะ ทานยาที่มันทำให้แบบเราสามารถหายใจหายคอได้ยาแก้แพ้อะไรให้มันจมูกมันโล่งเพราะว่า คือด้วย สเกลคอนเสิร์ตพอมันใหญ่พื้นที่มันใหญ่มันก็จะมีทั้งฝุ่นทั้ง smoke ทั้งควันทั้งอาการโควิดที่เราเพิ่งหายด้วย
พี่โอ๊ตนอยไหมเพราะว่าอาการค่อนข้างมีเอฟเฟกต์กับงานของเรามาก
ซึ่ง1 เดือนมันจะหายแน่ๆ
น้อย วันที่มาซ้อมครับคือพอหายเสร็จปุ๊บแล้วก็เข้าซ้อมวันแรกอ่ะ น้อยเลยพอรู้เลยว่าเราร้องได้ไม่เหมือนเดิมแต่ว่า ก็พยายามกลับไปแล้วก็พยายาม warm ให้เยอะขึ้นพอ warm ให้เยอะขึ้นก็ มันไม่ได้ 100% แต่อย่างน้อยมันกลับมาสัก 70% เราก็รู้สึกแล้วว่าอย่างน้อยเราเอาตัวเองขึ้นไปยืนบนคอนเสิร์ตได้ก็น่าจะโอเคแล้วดีกว่าเราขึ้นไม่ได้เลย
อย่างในคอนเสิร์ตนี้ก็ได้เห็นพี่ทีเจอยู่ด้วย
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยอดเยี่ยมเลยคือจริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยทางทีมก็ประชุมกันว่า ทีเจจะไหวไหมอะไรเงี้ยเราก็บอกทางทีมเลยว่าต้องไหว เราอยากให้มาขึ้นเพราะว่าเราอยากให้น้องมารับพลังงานดีๆกลับไปเพราะว่าคือ พอศิลปินน่ะได้ขึ้นไปยืนบนคอนเสิร์ตแล้วได้ยินเสียงกรี๊ดได้ยินเสียงตบมือได้ยินเสียงเรียกชื่อเราอ่ะมันจะทำให้เราถูกต้องฉะนั้นเนี่ย
จะได้พลัง
สิ่งที่อยากให้ทีเจมาหนึ่งอยากให้ทีเจกลับมาโชว์กลับมาทำในสิ่งที่ตัวเองมีความสุขแล้วก็อยากให้มาเห็นด้วยว่ามีคนรักเขา ขนาดไหนแล้วพอขึ้นมามันก็เป็นแบบนั้นจริงเพราะทุกคนตบมือแล้วก็
ดีตลอด
กรี๊ดเรียกตลอดซึ่งแบบเราก็แบบเนี่ยพอกลับไปน้องจะได้รู้สึกดีขึ้นว่ายังมีคนรักน้องอยู่อีกเยอะนะ
เขามี feedback มากับพี่โอ๊ตยังไงไหมคะว่าเขาประทับใจกับคอนเสิร์ตยังไงบ้างพูดยังไงบ้าง
จริงๆน้องกังวล
อืม
ทีเจกังวลมากกว่าอย่างวันพอ run through เสร็จเนี่ย โหน่าจะแบบตีหนึ่งตีสองยังไลน์มาอยู่เลยว่าเป็นยังไงบ้างโชว์ดีไหม มีอะไรต้องแก้ไหมกังวลเหลือเกินที่จะขึ้นพรุ่งนี้เพราะว่าไม่รู้ว่า feedback จะเป็นยังไงแล้วก็ ไม่ได้โชว์นานพอจะขึ้นไปยืนต่อหน้าคนเป็นหมื่นคนอ่ะมันก็มีความประหม่า ก็บอกเฮ้ยยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมดีเลยแล้วก็รอเลยพวกนี้จะมีคนรอให้กำลังใจเราเยอะแน่อะไร
ตอนหลังจบคอนเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้นครับจริงๆจริงๆทีเจก็ดีขึ้นตลอดแล้วก็มีคุยกันนัดกันว่าเดี๋ยวจะไปกินข้าวที่บ้าน จะไปกับพี่ป๊อปด้วยไปแบบไปหาไปนั่งกินข้าวไปคุยกันอะไรแต่ว่าจริงๆแล้วเจอกันบ่อยอยู่แล้วครับ
ณวันนี้เรียกว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแล้วใช่ไหม
ผมว่าเรื่องนั้น ผมเองตัดสินไม่ได้เพราะว่าผมไม่ใช่หมอแต่ว่าเท่าที่อยู่กับเราอะ ทุกอย่างมันโอเคแต่ว่าเรื่องของโรคภัยแบบนี้เราไม่มีทางรู้ mental เขาข้างในว่ามันดีขึ้นหรือยังหรือถูกรักษาหรือยังฉะนั้นเนี่ยผมว่าจะดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นน่ะต้องให้คุณหมอเป็นคนตอบหรือให้ตัวเขาเป็นคนตอบเองจะดีกว่าแต่ว่าเราเองหน้าที่ของเราคืออยู่ข้างๆให้ดีที่สุดแล้วก็พยายามเป็นที่พึ่งทางใจหรือว่าเป็นที่พิงหัวใจให้เขาก็น่าจะโอเคแล้ว
พยายามคุยพยายามไปเจอน้องบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่จริงๆปกติผมคุยกันบ่อยนะผมก็คุยกันตลอดแล้วก็เจอกันบ่อยเพราะว่าอย่างทางเราเองก็สนิทกับผู้จัดการอย่างน้องโอ่งก็ยังทำงานกับเราด้วยแล้วก็ตัวเราเองก็บ้านใกล้กัน
อืม
ก็มีเจอมาบ้างแล้วก็มีไปขับรถเล่นกันบ้างอะไรเงี้ยครับ
อย่างตัวเราเองต้องเรียกว่าต้อง support เขามากขึ้นไหมอะคะพี่โอ๊ต
คืออย่างนี้ครับอย่างวันที่มันมีเรื่องมีราวเนี่ยผมก็ อยู่กับเขาตลอดจนก่อนที่จะมีเรื่องอะนะ อยู่ตั้งแต่ตอนเย็นอะไรเงี้ยแล้วก็ จริงๆแล้วตัวเราเองอ่ะก็เป็นแพนิคด้วยคือเราก็เลยรู้สึกว่าวิธีการที่เราทำได้ดีที่สุดอ่ะ ก็คืออยู่ข้างๆ ทำทุกอย่างให้มันเหมือนปกติคือบางทีแล้วเราก็ต้องเขาเรียกอะไรนะ ป้องกันตัวเองด้วยเพราะเราไม่รู้ว่าบางอย่างจะมา trigger ให้เราเกิด panic ด้วยหรือเปล่าซึ่งทีเนี้ยสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดคืออยู่ข้างๆแล้วก็ทำทุกอย่างให้มันเหมือนปกติ คุยอะไรเหมือนปกติไม่ใช่แบบเข้าไปปลอบไม่ผมรู้สึกว่า
ให้มันดาวลงไปอีก
คือถ้ามันแบบพยายามให้ปลอบผมรู้สึกว่ามันเหมือนมันดู ตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยมากไปผมอยากให้เขารู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยชีวิตเรามันสวยงามอ่ะมันมีเรื่องให้สนุกอีกตั้งเยอะพยายามชวนคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วก็ไม่ได้มีแค่ผมมันก็มีทั้งพี่ป๊อปที่เป็นห่วงมีทั้งอาร์ตที่บ้านก็อยู่ไกลมากแต่ขับรถมาหามานั่งอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายเราก็พยายามบอกเขาว่าแบบเฮ้ย มันโลกนี้มันสวยงามอ่ะเราไม่รู้ว่ามันจะ มองมุมไหนให้มันดีขึ้นแต่ว่าแค่บอกว่าเฮ้ยโอเคอยู่ข้างๆแล้วก็ถ้าต้องการก็จะอยู่ตรงนี้ตลอดก็ขับรถมาหาได้ตลอดมาเจอมาคุยได้ตลอด
ตอนนี้เขาเริ่มกลับมาทำเพลงได้หรือยัง
จริงๆ เหมือนตั้งแต่ตอนน้องออกมาจากโรงพยาบาลก็ทำเพลงเลยครับมันคงจะเป็นความ อึดอัดอั้นในใจที่อยากจะเขียนระบายอะไรออกมาว่าตอนนั้นตัวเองรู้สึกยังไงแล้วก็เป็นอะไรอยู่ผมว่าจริงๆแล้ว
ก็เลยระบาย
นักร้องทุกคนอ่ะเขียนเพลงแต่ละเพลงออกมามันมีไดอารี่ชีวิตในนั้นอ่ะมันอาจจะมีเหมือนที่เขาบอกว่ามันจะมีใครบางคนในเพลงเสมอเหมือนกันผมรู้สึกว่ามันก็ต้องมี
ค่ะ
situation บางอย่างที่มันอยู่ในเพลงอยู่แล้วผมว่าเขาก็คงจะพยายามเขียนออกมาให้คนอื่นมองเขา ผ่านเพลง เพราะว่าเขาอาจจะเป็นคนพูดไม่เก่งฉะนั้นก็ใช้เพลงพูดออกไปดีกว่า
ถามถึงอาการของพี่โอ๊ตด้วยที่ล่าสุดที่เหมือนแชร์ของบีบีแล้วเหมือนหลายคนก็ตกใจกับสิ่งที่พี่โอ๊ตเจอเหมือนกัน
จ้ะ จ้ะ ก็ จริงๆก็อธิบายไปในรายการพี่วูดดี้หมดแล้วว่าจริงๆผมช่วงนี้ผมทำงานหนักมากครับผมทำงานหนักแบบ อย่างวันเนี้ยก็4งาน
ค่ะ
ก็ตั้งแต่ 11 โมงจะไปเสร็จเที่ยงคืนอะไรเงี้ยซึ่งผมทำงานแบบนี้ทุกวันวันละ3งาน4งานแล้วก็คิวตอนนี้ ถ้าสมมติว่าเป็นคิวร้องเพลงตอนนี้ก็ถึงสิ้นปีก็ไม่มีแล้ว
แน่นไปแล้วทุกวัน
เต็มหมดแล้วครับจนถึงธันวาแล้วก็ คิวงานก็ ตอนนี้ถ้าอัปเดตล่าสุดเนี่ยมันถึงธันวาแล้วแต่ถ้าเต็มเดือนอะ
ค่ะ
วันนี้ถึงตุลาไม่มีวันหยุดแล้วเลยก็ทำทุกวันเลยก็เลยรู้สึกว่ามันพอมันทำมากๆอ่ะ เราก็รู้สึกว่าเราไม่รู้ทำเพื่อใคร มันก็เลย lost บ้างแต่ว่าโอเคมันเรามีหน้าที่ภาระที่เราต้องทำเพื่อคนอื่นตลอดก็พยายาม manage ความรู้สึกตัวเอง ตลอดแต่แค่ บางคน คิดว่าเราโชคดีที่เราอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยซึ่งโอเคมันเป็นเรื่องโชคดีที่มีคนรักเราที่เราทำให้คนอื่นมีความสุขแต่ว่าบางทีเราลืม ดูแลตัวเองหมายถึงว่าเราลืมดูแล จิตใจเราว่าเฮ้ยเราเคยสำรวจตัวเองบ้างไหมว่าเรารู้สึกอะไรอยู่หรือเป็นอะไรอยู่หรือว่าโอเคกับมันจริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
อาการมันส่งผลกับ
มีแอบร้องไห้บ่อยไหมคะอยู่คนเดียว
โอ้บอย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 แต่ว่าช่วงหลังก็ดีขึ้นครับ
คือห ลายคนมองว่าเห็นพี่ป๊อกพี่โอ๊ตตลกโปกฮาแต่เวลาอยู่บ้านก็คือจะเป็นอีกมุมหนึ่งเลย
ครับ อุ้ยจริงๆผมเป็นคน introvert มากเลยครับผมไม่ค่อยได้คุยกับ ใครเท่าไหร่อยู่หลังเวทีกับวงดนตรีก็ยังไม่ค่อยได้คุยเลยอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือน ผมคิดงานตลอดเวลาแบบพอเสร็จคืออาจจะเป็นเพราะเรามีหลายหัวโขนมั้งคือโอเคอย่างวันนี้เรามาเป็นในฐานะศิลปินพอเสร็จฐานะศิลปินเราก็ไปสัมภาษณ์เสร็จผมก็ต้องกลับบ้านไปเข้าออฟฟิศประชุมงานต่างๆในฐานะผู้บริหารและคืนนี้ผมก็ต้องไปเป็นศิลปินร้องเพลง
อืม
หลายบทบาท
มันหลายบทบาทพอหลายบทบาทผมก็ต้องรับผิดชอบเยอะพอรับผิดชอบเยอะ <coughs> เวลาที่เราว่างอ่ะ บางทีนั่งอยู่เฉยๆแต่หัวมันก็ยังคิดอยู่ว่า
อืม
เฮ้ยงานนี้ ไปถึงไหนแล้ววะเฮ้ยงานได้ไปถึงไหนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
รันงาน
เรียกว่านอน
ตลอดเวลา
หลับสนิทเลย
หลับสนิทครับเวลาหลับไม่ต้องห่วงหลับเป็นตายเลย
ก็คือเหนื่อยมันเหนื่อยมาก
ผมเหนื่อยมาก มันเหนื่อยมากมันเหนื่อยมากโอ้โหถึงหมอนคือไปเลยไปเลยแต่พอตื่นมาปุ๊บก็รันทำงานทันทีเลย
เป็นห่วง เดี๋ยวนอนไม่หลับ
แต่คือนอนพักผ่อนเพียงพอ
อืม
เพียงพอครับหลับเป็นหมาเลยครับ
เพียงพอนี่กี่ชั่วโมงอะพี่โอ๊ตอะ
วันละ 7-8 ชั่วโมง
ก็นอนเต็มที่
นอนเยอะแต่ว่าเวลาทำงานผมมานาน
เต็มที่เหมือนกัน
หมายถึงว่า นอนเยอะแต่ว่าเวลาทำงานก็คืออย่างวันนี้ก็คือ
ลากยาว
11 โมงเที่ยงคืนอะไรแบบนี้
พี่ป๊อปอยากเอ้ยพี่โอ๊ตอยากจะแบบเหมือนเพลางานไหมหลังจากเคลียร์ไอ้ช่วงเนี้ยไปอ่ะอยากจะแบบว่าสัก1
เบรก
เดือน
ให้เวลาตัวเอง
ให้รางวัลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ผมมีนัด
อืม
เที่ยวกับเพื่อนๆแล้วเนี่ยฮะแก๊งสี่แยกโอ๊ตออฟป๊อปว่าน มกราจะไปเที่ยวกัน
อืม
ประมาณ11 วัน 12 วันก็เนี่ยอันเนี้ยต้องล็อกข้ามปีแล้วเพราะว่า
อ่า
อืม
ปีนี้ไม่
ไม่มีได้แล้ว
มีคิวแล้วก็
แล้วหลังจากเนี้ยค่ะหมายถึงว่าจะจัดระบบใหม่ไหมเพื่อให้
แบบไม่รับงานแน่นขนาดนี้
แน่นขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
มีลูกน้อง
คือ คือผมทำไม่ได้เพราะว่าถ้าผมปฏิเสธอย่างหนึ่งอ่ะมันมีคนที่รอ จากเราอ่ะอีกเยอะหมายถึงว่า ผมก็ต้องแบ่งเวลาให้กับวงดนตรีที่ต้องดูแลคือวงดนตรีผมมาเล่นกันมาเป็น10 ปีแล้วฉะนั้นผมก็จะแบบโอเคพี่อย่างนั้นเดือนนึงผมให้10 งานนะผมก็ต้องร้องคอนเสิร์ต10คอนเสิร์ตแล้วแล้วก็มีคอนเสิร์ตใหญ่อีกต้องบริหารโค้ชครูอีกรายการอีก8รายการ เพลงก็ต้องทำ รายการก็ต้องดูตรวจรายการบริหารอีกขยายบริษัทอีกอะไรอย่างเงี้ยครับมัน
อะไร
คือมันดันเป็นทั้งผู้บริหารแล้วมันเป็นทั้งคนที่เป็น performer ด้วยมันก็เลยผมก็เลยมีทั้งบทบาทที่อยู่ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง เวลาเราหยุดข้างหน้า เราก็ต้องทำข้างหลังอยู่ดีแล้วพอเราหยุดข้างหลังกระโดดออกไปก็ต้องตลกอีกอะไรอย่างเงี้ย
พี่โอ๊ตเคยถึงขั้นไปหาคุณหมอไหมคะปรึกษาว่าแบบในภาวะที่เรามันดาวมากๆเลย
เคยครับเคยครับจริงๆผมหาคุณหมอบ้างแล้วก็ ทุกวันนี้ก็ยังต้องกินยาเวลาขึ้นเครื่องบินอยู่ขึ้นเครื่องบินไม่ได้ขึ้นเครื่องบินได้แต่ว่าต้องกินยาแพนิค
อ๋อ
เพราะนั่งอยู่ในที่แคบนานๆไม่ได้
แต่
ค่ะ
แบบจะตายอึดอัด ไม่ได้เลยแบบต้องนั่ง seat ที่หน้าสุดหรือที่ที่ขายืดได้อะไรเงี้ยถ้านั่งตรงกลางแล้วไปแถวกลางๆหลังๆเนี่ยไม่ได้
มันจะโดนมันโดนกด
ไม่ได้เลยผมไม่ได้เลยต้องกินยาแพนิคก่อนขึ้นเครื่องตลอด
แสดงว่าทุกครั้งก็ต้อง
ทุกครั้งครับเนี่ยเวลาผมมีคอนเสิร์ตต่างจังหวัดอะทั้งไปทั้งกลับผมต้องกินยาแพนิคก่อนขึ้นเครื่อง
เป็นมานานหรือยังคะพี่โอ๊ต
2 ปีแล้วครับ2 ปี
เกิดจากอะไร
ทำงานหนักนั่นแหละครับทำงานหนักแล้วก็เป็น
โอเคครับ
โอเคค่ะขอบคุณพี่โอ๊ตนะคะ
ขอบคุณนะครับ
พี่โอ๊ตคุยยาวมาก
<laughs>
แต่ดีแล้วคุยเยอะจะได้มีเพื่อนคุย
โอ้ผมมีเพื่อนคุยทุกวัน ทั้งวัน คุยกับพนักงานบริษัท
ไม่ต้องคุยเรื่องงานไง
อ๋อ
พี่โอ๊ตค่ะ
นี่เมื่อกี้ถามเรื่องงานอยู่เลย
อางานพี่อากาศ
อ่ะพี่โอ๊ตก็นี่เห็นไหม
เอากล้องนี้นะโอ๊ตกล้องนี้นะ ขอถ่ายนิดนึงได้ไหม ไม่คุ้นกับการไม่ใส่หมวก อ่ะนะคะขอกล้องนี้
เหมือนพระไพวันเหมือนกัน
เราแกล้งตัวเองอะ พี่โอ๊ตค่ะทางนี้ด้วยค่ะ ตอนแรกก็ไม่นึกออก อีกรูปหนึ่งนะคะ ขอกล้องนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
หนึ่งสองหนึ่งสอง
เอาชุดนี้ไปลงข่าวก็ดูแย่ดีเหมือนกันนะฮะ เหมือนไปขอทานเหมือนกันชุด
ไม่แต่นาฬิกาเรามันขัดหรือเปล่า
แล้วพอถือว่าตกอับอะไรอย่างเงี้ยนะ
หนูชอบตรงที่มันแหวกขาค่ะ พี่โอ๊ตกลาง
อันนี้อย่าเรียกแหวกขาค่ะเรียกขาดค่ะ
กลางเลยค่ะ
เก๊ก คนหลังคนหลังคนหลังเก๊กอะ เก๊กมากเลย
คอเหลืองมากค่ะ
ครับ
โอ๊ตอีกรูปหนึ่งหลับตาเมื่อกี้นี้หนึ่งสองโอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับพี่ๆขอบคุณนะครับ
เชิญค่ะ